อัปเดตสถานการณ์นะครับ อ่าแรงบอลไป Supreme ตอนนี้เราก็อยู่ Silver สาม สามดาวแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปรีต่อกันเลย เราจะทำภารกิจนี้ให้เสร็จ เนาะ ไปเลย
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม อาร์ โอ วี มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจเลยนะครับ นี่เลยเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี อาร์ โอ วี ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังจากการขาย แบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
พี่เอาแหวนแล้วกัน เดี๋ยวพี่จะจบเกมให้ภายในสามนาที ดูไว้ ดูไว้ ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้ carry สองแล้วไงอะเออ มันจะจบปอมไว้ เกมนี่แหละพี่จะขอแก้ตัวไหม hard lane dark พี่ว่า bot แน่นอนเกมนี้ เพราะงั้นพี่ไม่จะไปไหนพี่อยู่เลนกลางดีกว่า พี่จะจบปอมภายในห้านาที ดู
จงสู้อย่างชาญฉลาด
บวกเลย บวกเลยรอเลี้ยว เออ แล้วก็ตีป้อมต่อ อ๋อแล้วมันไม่ฟาร์มไอ้นี่ก่อนหรอวะบัฟฟ้าก่อน แล้วตัวอะไรเปล่าฝั่งนู้นบัตร ลาวิวลาวิวลาวิวอยู่ข้างล่างคนอยู่ข้างล่างคนเดียว เดี๋ยวพี่ไปเก็บยีน่าก่อน สวัสดีครับ เอ้าคุณตุยแล้วเหรอครับ ตุยแล้วเหรอครับ เราเรียกเราเก็บเลนกลางได้ เอาล่ะติดพร้อมกันเลย เกมนี้เราจะจบภายในห้านาที อย่าลีลา อะไรเหรอ อะไรเหรอ ข้าคือมหาเทพแวนและข้าจะพวกและข้าจะฆ่าพวกเองให้หมดเลยพวกเองมันก็แค่บอท เฮ้ยพี่ตีว่าว ดูมันมาตรงกลางกำลังจะตายและพี่กำลังไปหาและพี่ก็เจอบัตเตอร์ไฟกำลังจะฟาร์มอยู่ขอคลิปพอตัวนึงแล้วมันก็ตุย มาเลยไอ้พวกทุเรศมาเลย เข้ามาเลย แน่จริงมาวัดกันเลย Triple kill
ไปเลยจะไปลากมันออกมาทำไม
โอ้ย
ทำเชิงแบบนี้มันเจ็บคอจังเลย
ฮะ นี่ผมคิวไปเจ็ดตัวแล้วเหรอ โอ้ ช่างไวเหลือเกิน ลาวิวนายทำอะไรไม่ได้นายก็ยืนคว่ำเฉยๆซะ เกมนี้เราจะแบกนายเอง Legendary
กระชากหัวขาเข้าไปมีหน้า
โอ้ยทำไมบางจังเลยตีไม่กี่ทีก็ตายเก็บเลือดก่อน สองนาทีกว่าแล้ว เหลือแค่หนึ่งนาทีกว่าแล้วก็จะจบปั๊มแล้วดูเหมือนว่าผมยังไม่อยากจบนะ ฉันรู้แล้วฉันจะต้องออกดาบแดงจริงเนาะ ออกออกดาบแดงใหญ่ใหญ่เลย โอ้โอ้ ทำไมตายง่ายจังเลยทำไมตายง่ายจังเลย เลนอื่นมันยังไม่แตก เลนล่างแตกหมดแล้วจ้า พระพี่กอดทุย ก็ออกนี่ก่อนนะดาบดูเลือดก่อน
นี่มันเพิ่งสามนาทีครึ่งเองความแตกหมดแล้วข้างล่าง อยากกระชากก็ไปมีหน้าแน่จริงก็เข้ามา
อ๋ออ๋อ โอ้โหชักหน้าคิวบัตเตอร์ฟลายได้
ไม่มีใครต่อกรกับเทแวนได้เทแวนจะจะปั๊มแล้ว ยกมาให้หมดเลยโอ้ยสุกานี่นายมันสะกิดใหม่นี่ว่า นายเป็นบอทแทนนายมีสกิลใหม่ได้ไงตูม โอ้โหควายคิวตตะทะอยู่ไหนออกมานี่แหละบัตเตอร์ไฟ mega kill ของข้า ตายไปซะ
โอ้โห mega kill
Mega kill Mega kill มาไม่หยุดเลยไอ้พวกทุเรศ สี่นาทีครึ่งแล้วภารกิจของเราห้านาทีจะป๊อปไม่ได้ โอ้ยสี่นาทีครึ่งแล้วจะปั๊มจะปั๊มได้แล้วโอ้ยอย่าเพิ่งมายังประมาณอย่ากระผมอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาภารกิจของข้าห้านาทีจะปั๊มไม่นะไม่ไม่ โอ้ย ข้าอยากจบแล้ว
โอ้ยทันอยู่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 
อย่าเพิ่งออกมารอให้ข้าติดปั๊มก่อนออกมาแล้วแปดนาทีหกห้าสี่โอ้โหภารกิจของข้าเสร็จสิ้นเย้
จบปอมไปในห้านาที อี พี ที่แปด รู้สึกเกมนี้เล่นง่ายขึ้นไปเยอะเลย ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วใช่ไหมเราจะทำภารกิจเอา ฮีโร่ใหม่ เอ้ยไม่ใช่ฮีโร่ใหม่ภารกิจเสร็จแล้วก็จะได้รับฮีโร่นะครับ ก็มีรอเลี้ยวเอ้ยรอเลี้ยวบ้าอะไรลีเลียนาเอลสุ แล้วก็ลุก แล้วก็ มันตัวอะไรวะอีกสองตัวโอ้ จำบอได้ หากไม่กล้ายิงก็เท่ากับพลาดแน่นอน ยี่สิบสี่ kill ศูนย์ตายศูนย์ assist จบป้อมภายในสี่นาทีห้าสิบเจ็ดนาทีโอ้โห ภารกิจเสร็จสิ้น อี พี ที่แปดจาก Brond ไป Supreme Solo Rank ก็ก็ต้องกราบขอลาเด็กเกรียนเด็กกระโปรงทั้งหลายด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ อี พี ที่เก้าสวัสดีครับบ๊ายบาย